กว่าครับ
ตั้งแต่ปี 61
8 ปีแล้ว
8 ปี
6 ปีตั้งแต่ปี 61
อ๋อ ครับ
ตั้งแต่ปี61จนถึงปี68เนี่ยค่ะ
ครับ
ใช้ตลอด
ก็เว้นการใช้มาปีหนึ่ง
เว้นการใช้หนึ่งที่
เว้น
สรุปก็คือ 7 ปี
ติดต่อไม่ได้ ค่ะ
ครับ
7 ปีสำหรับประสบการณ์แล้วก็ในการใช้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช้1 ขวดต่อน้ำ1,000 ลิตรก็ได้ครับ
ค่ะจากปีก่อน <coughs> ปีก่อนที่ ปีเมื่อปี667ปี67นั้น เราขาด ปุ๋ยของท่าน Dr. Gon เพราะว่าติดต่อไม่ได้ แล้วปีนี้ปี68นี่เราติดต่อแล้ว มาใช้ได้ตลอดจาก ที่เราได้ ปี67นั้นเราได้แค่6 ตัน 6 ตันแต่ปี68นี่เราได้ อันนี้ไม่ใช่คุยนะครับคือทำเป็นบัญชีออกมาเลยได้ตั้ง20 ตันค่ะได้20 ตัน ซึ่งได้ผล เกินคาด เราก็เลยต้องติดตามตลอดแล้วก็ใช้มาตลอดจนทุกวันนี้ค่ะค่ะ
ภูนี่ได้20 ตันเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห
ก็รู้สึกว่าดีใจมากคาดว่าปีนี้น่าจะได้เพิ่มมากกว่าปีที่แล้วเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราจะต้องเตรียมต้นยังไงตั้งแต่ที่เราเก็บ
จัดว่า ครับ ครับ
เราเก็บผลแล้วเราบำรุงอะไรเราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวหลัก
ครับ ครับ ครับ
เป็นตัวหลักเลยตลอดเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่เปลืองด้วยแล้วก็
ครับ
ไม่มีมลพิษก็คือทำให้ อากาศสดชื่นแล้วก็ไม่ เกี่ยวกับพวกโลหะหนักไม่มีเลยนะคะตัวนี้
ครับ สารตกค้าง
ดีมากสารตกค้างไม่มี
ในสระน้ำใช้
ได้ครับ
เทลงไปได้เลย
ได้เลยครับปรับสภาพน้ำครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็จุใจแล้วก็เต็มเปี่ยมสมบูรณ์มากนะครับในคลิปนี้นะครับก็ขอให้ท่านทั้งสองสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดีแล้วก็ร่ำรวย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้มากกว่า20 ตันในปีนี้
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
<laughs> ถ้าผลผลิตออกมาได้สัก
ค่ะ
30
30 ได้
เนาะ
ค่ะค่ะก็
โอเค
คาดว่าได้
ค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณท่าน
ปีนี้
Dr. Gon มากๆที่ได้แนะนำสูตรดีๆนี้ให้
ครับ ครับ
เราได้ใช้แล้วก็ทำให้ผลผลิตเราดีขึ้น
ครับ ครับ
มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะค่ะขอบคุณมาก
ครับ ครับ
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยา
วันนี้มาที่โป่งน้ำร้อน
ก
นะครับ ก็มีสวนที่จะนำเสนอ
ลำบากอยากแสน
ท่านผู้สนใจวงการปลูกทุเรียนนะครับเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นมีคุณภาพและลดต้นทุน ก็มีตัวอย่างที่เราคัดเลือก ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ศึกษาวิธีการทำจริงนะครับนอกจากวิชาการแล้ว ต้องมี เสียงจริงนะครับจากผู้ที่มี ประสบการณ์อย่างแท้จริงนะครับ วันนี้นะครับก็มีครูนะครับทั้งสองท่าน ที่ปลดเกษียณเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มาสร้างสวน
ทุ่งกลาง
ทุ่งกลางนะครับ
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เรื่องราวต่างๆก็พอสังเขปนะครับโดยสรุปวิธีการดูแลทุเรียน เดี๋ยว ฟังจากท่านอาจารย์เลยนะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ ก็ ตั้งแต่ทำทุเรียนมานะคะอันนี้เป็นปีแปลงนี้เป็นปีที่6แล้วนะคะปีที่6คือตั้งแต่ที่แรกๆเริ่มมาเนี่ยเราทำลำไยแล้วก็เราได้รู้จักอาดีจากของท่านดร.กรมาก็ใช้มาตั้งแต่ลำไย
ครับ ครับ
จนเลิกทำลำไยแล้วก็มาทำทุเรียนก็ เริ่มปลูกแรกๆเนี่ยใช้ RD ตัวนี้เลยค่ะใช้ RD แล้ว ใบมันจะแตกยอดคือแตกยอดนี่ได้สวยงามนะคะแล้วก็ ดูอีกอันนึงก็คือแมลงไม่ค่อยจะมารบกวนนะคะเราก็ใช้มาตลอดจนถึง เมื่อปี64เราก็ติดตามมาแล้วก็ไปถามร้านที่เขาบริการเนี่ยเขาบอกว่าท่านด็อกเตอร์ไม่ได้เอา มาส่งก็เลยติดตามจนได้เอามาใช้จนถึงทุกวันนี้ค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่เรา พ่นนี่เราจะพ่นทางใบ นะพ่นทางใบนี่ ใช้อัตราส่วนประหยัดมากเลยนะคะใช้อัตราส่วน 3-5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนี่ก็คือสรุปแล้วก็คือใช้แค่250 ซีซีต่อน้ำ1,000 ลิตรแล้วเราก็พ่น นะคะพ่นทางใบนี่พ่นยอดยอดจะออกเขียวสวยงาม สวยงามมากเลยค่ะแล้วตอนนี้ วันนี้ว่า จะพ่นแล้วก็ดูอากาศมันยังไม่ปลอดภัยก็จะ ลองพ่นพรุ่งนี้แต่พ่นประจำทุก ประมาณ 10 ถึง 12 วันนี่จะพ่นครั้งหนึ่งค่ะ ก็ได้ผล ดีมาก แล้วก็ใบนี่จะเขียวแล้วก็ เราจะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะคะเป็นหลักเพราะว่า อ่านดูในคำแนะนำเนี่ยจะบอกคุณประโยชน์นี่มากมายเลยนะคะ แล้วใช้จน จนช่วงที่เป็น ลูกเป็นลูกเล็กๆลูกไข่ไก่ลูกไข่ไก่ แล้วก็ลูกเท่ากับขวดนม จนโตได้รูปทรงแล้วเราก็ยิ่งต้องใช้ประจำทุกครั้งลูกจะออกมาสวย ค่ะจากปีก่อน <coughs> ปีก่อนที่ ปีเมื่อปี667ปี67นั้น เราขาดปุ๋ยของท่านดร.กรเพราะว่าติดต่อไม่ได้ แล้วปีนี้ปี68นี่เราติดต่อแล้ว มาใช้ได้ตลอดจาก ที่เราได้ ปี67นั้นเราได้แค่6ตัน6ตันแต่ปี68นี่เราได้ อันนี้ไม่ใช่คุยนะคะคือทำเป็นบัญชีออกมาเลยได้ตั้ง20ตันค่ะได้20ตัน ซึ่งได้ผล เกินคาด เราก็เลยต้องติดตามตลอดแล้วก็ใช้มาตลอดจนทุกวันนี้ค่ะค่ะอาจารย์ค่ะค่ะค่ะ
ครับ ก็เป็นเรื่องราวแล้วก็จากใจนะครับ สดๆเลยไม่มี สคริปต์นะครับ ก็เล่าให้ฟัง
ค่ะ
กี่ปีแล้วนะครับ ประสบการณ์ในการใช้ตัวนี้
อันนี้ตั้งแต่ปี
ว่า
8 ปีแล้ว
61
8 ปี
6ปีตั้งแต่ปี 61
อ๋อ ครับ เว้นการใช้มาปีหนึ่ง
เป็นการใช้หนึ่งที่ติดต่อไม่ได้
สรุปก็คือ 7 ปี
ค่ะ
7 ปีสำหรับประสบการณ์แล้วก็ในการใช้นะครับ
ค่ะ
ใช้1ขวดต่อน้ำ1,000 ลิตรก็ได้ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่กลัวเปลือง ก็จะ อยู่ในเกณฑ์เข้มข้นนิดนึง
ค่ะเข้มข้น
ถ้าเกิดใช้ครึ่งขวดต่อน้ำ1,000 ลิตรก็
ค่ะ
ได้ผลนะครับ
ค่ะ
ถ้าใช้เยอะใบจะแก่เร็วแต่ถ้าใช้น้อยใบจะแตกเยอะ
ค่ะ
ยอดจะแตกเยอะ อย่างเช่น250 หรือ300 ต่อ
ค่ะ
น้ำ1,000 ลิตรเนี่ยก็ยอดจะแตกดี
ที่สวนนี่จะใช้250ถึง300
ครับ
ค่ะกำลังดีคือคำนวณออกมาพอดีพอดีนะคะค่ะ
พอดี แล้วมีการ
คือ แล้วไม่เปลืองด้วย <laughs> ค่ะ
พ่นที่โคนด้วย นะครับพ่นที่โคนทุก
ค่ะ ค่ะ
15 วัน แล้วก็ ฉีดร่วมกับ สารอื่นๆนะครับ
ค่ะฉีด
อย่างเช่น
กับยา
สารกำจัดโรค สารกำจัด
เชื้อรา
แมลงเชื้อราต่าง
ค่ะกำจัดเชื้อรา
ๆครับ
เราผสมกับยากำจัดเชื้อรา
ครับ
แล้วก็กำจัดพวกเพลี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ได้
ได้
จะเพิ่มประสิทธิภาพ เพราะว่าจะลดต้นทุนนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมบางท่านเขาเรียกว่าคิดว่าการทำสวนทุเรียนเขาขนปุ๋ยขนยาใส่ลงไปในสวน ก็จะทำให้ผลผลิตมีสารตกค้างหรืออันตรายนะครับ แต่สำหรับวิธีการใหม่ๆ หรือว่าการปรับ ใช้แล้วก็มีข้อมูลเข้ามานะครับ ก็คือการใช้อย่าง มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
ใช้ให้น้อยที่สุดเนาะ
ค่ะ
สารเคมีใช้เมื่อยามจำเป็นจะมีการวิเคราะห์ดินว่าดินเราควรจะเติมธาตุอาหารหรือว่าปุ๋ยสูตรอะไรในระยะไหนเท่าไหร่นะครับเนื่องจากใช้แล้วไม่มีตกค้างเนาะ
ค่ะไม่มีตกค้าง
ผลผลิตเป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ
ผลผลิตก็ <laughs> เยี่ยมยอดนะคะ <laughs>
เออ
ทุเรียนที่โป่งน้ำร้อนนี่ถือว่า
ครับ ครับ
เนื้อนี่
เนื้อแห้ง
เนื้อจะแห้งไส้นี่จะแห้ง
แห้ง อ่า
ไส้จะแห้งเนื้อนี่จะกรอบนุ่มใน
อ่า
ค่ะมันจะเป็นอย่างนี้มาแล้วก็ ฝนจะต
อืม
กถ้าทุเรียนที่ยังเหลืออยู่ไส้มันก็ยังไม่แฉะนะคะ
ครับ
ไส้มันจะแห้งไส้มันจะแห้งตลอดเลยค่ะ
อืม แล้วก็เนื้อเต็มภู
เนื้อเต็มภู
แล้วก็ภูเนี่ยมี5ภู
มี5ภูค่ะมี5 ภู
เกรดเกรดที่นำไปขายนั้นคือ AB
มาค่ะที่สวนนี่
A
จะขายรวมเขาเรียกว่าความหนาม
ความหนามครับ
ค่ะความหนามเพราะว่า คนที่เข้ามาตัดนี่เขาบอกว่า
ครับ
เอาแบบรวมความหนาม
อืม
ABC รวมกันหมดเลยแล้วก็ขาย
อ่า
ก็ปีนี้ก็ได้ผล เป็นที่พอใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ
เป็นอย่างมากก็คือ 20ตันอย่างที่พูด
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับในการนำเสนอข้อมูลไม่ใช่เราจะมา หาวิธีการจำหน่าย RD 251เพียงอย่างเดียวเราจะมีการนำเสนอรูปแบบที่ดีและมีประสิทธิภาพเน้นหนักไปทางคุณภาพที่ดีปลอดภัยต่อผู้บริโภค
ค่ะ
และสิ่งแวดล้อม
ครับ
ค่ะค่ะใช่ใช่
นะครับ ในการทำสวนทุเรียนนี้ลักษณะการทำก็คือนำแบบมาจากศูนย์วิจัย
พืชสวน
พืชสวนของจันทบุรี
ของจังหวัด
ครับ
จันทบุรีค่ะค่ะ
เป็นการทำสวนแบบ เขาเรียกอะไรครับ แบบชิดระบบชิดเนาะ
ระบบชิด3
เออ
เมตร3 เมตร
3 เมตรคูณ9
คูณ9 ค่ะ
3 เมตรคูณ9 3 เมตรคูณ9ก็
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับมีปัญหาอะไรบ้างครับเมื่อทุเรียนอยู่ใกล้กัน
โอ้ไม่มีปัญหาเลย
ครับ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
เรา
ได้เลย
เราต้องมาใช้เทคนิคเฉพาะ
อ่า
ของเรา
ครับ
ว่าจะตัดแต่งกิ่งยังไง
ครับ
จะเว้นกิ่งยังไง
ครับ
มันถึงจะได้ผล
อื
เออ
ม นั่นคือเทคนิค
ครับ
ค่ะ
ของครูเนาะ
ค่ะ
เฉพาะตัว
คุยมาสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ครูบอกชื่อสักนิดหนึ่งนะครับ
เออ
โอ้อันนี้
ชื่อเก่าก็ พอวิเศษสุมิตร
ครับ
พอวิสิตสุมิตร
ครับ
อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสอยดาววิทยานะคะ
ครับ
อันนี้ก็คุณครู
ครับ
ชนาภาสุมิตร
ครับ
ก็สอนที่โรงเรียนสอยดาววิทยาก็เกษียณมาแล้ว10 ปีแล้วค่ะ11 ปีนี้
ครับ
ค่ะก็
มา
มาทำสวน
ทำ farm ทำสวนโดยเป็นมืออาชีพเลย
ค่ะทำสวน ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
ตอนแรกเป็นมือสมัครเล่นใช่
มือ
สมัครเล่น
ไหมครับ
สมัครเล่น
แต่ตอนนี้เป็นมืออาชีพมองเห็นหมดแล้วว่าเราควรจะใส่ปุ๋ยเท่าไหร่
มือสมัง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ควรจะให้น้ำเท่าไหร่ควรจะประหยัดแรงงานอย่างไร
ค่ะ ใช่ใช่
มีการวางแผนใช่ไหมครับ
ค่ะมีการวางแผน
และมีการจดบันทึกด้วย
มีการบันทึก
บันทึก
นะ
มีการบันทึกไว้ว่า
ถึงทราบว่า ถ้าไม่ได้ใช้โปรตีนอะมิโน RD251 ได้เพียง5 ตันใช่ไหมครับ
เมื่อก่อนนี่ได้แค่5 ตันถึง6
5 ตัน
ตันแต่ปีนี้นี่ได้20
5 ถึง 6 ตัน 20 เลย
ตันค่ะ
ผลการใช้โปรตีนอะมิโน RD251 มีเขาเรียกว่าส่งผลทำให้ผลผลิตเพิ่ม
ค่ะ
คุณภาพ
ลูกดกมากค่ะ
ลูกดกแล้วก็
ลูกดก
รสชาติดี
ค่ะลูกดก
พรีเมียมเลย
ค่ะลูกดกลูกดกมากเลยปีนี้แบบ
ถ้าใช้สารเคมีเยอะ ทานทุเรียนเข้าไปแล้วจะร้อนในเนาะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ลูกค้าบ่นร้อนในไหมครับ
โอ้
หลังจากทาน
บอก
ชอบชอบ
ไม่ร้อน แต่ทานได้เรื่อยๆติดใจ
อ่าเอาสั่งประจำเลยขาประจำค่ะ
ติดใจเลย
ขาประจำเลยสั่งประจำเลยบอกว่ามีทุเรียนเหลือไหมอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่ามีเอามาเลยเท่าไหร่ก็เอาก็ว่าอย่างเงี้ย
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
อยากฟังค่ะ เพราะว่า
<laughs>
นั่ง
อ๋อ
อ๋อได้เขียนจดหมายไปที่บริษัท แล้วก็ติดต่อมา
ค่ะคือตอนแรกเนี่ย ขาดการติดต่อแล้วก็หาเบอร์ของท่านดรกรไม่ได้ก็เลยมาหาที่ขวดเนี่ย
ไม่ได้ <laughs> ครับ
แล้วก็เลยเขียนไปที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ใช่ไหม
ที่อยู่
ไม่ใช่ที่อยู่ที่บ้านเลย
เออที่อยู่ ไป
ที่อยู่
ที่อยู่
โรงงาน
ที่อยู่โรงงานเลย
ครับ
ก็เลยได้ติดต่อกับท่าน
<laughs>
ก็เลยได้ซื้อมาได้ใช้มา
ครับ
สองปีนี้ จดหมายไปก็2 ปี
ครับ
2 ปีนี้ ใช้มาก็รู้สึกคือใช้ตลอดเลยค่ะใช้ตลอดไม่ขาด
คุ้มค่าเนาะ
ค่ะคุ้มค่าค่ะค่ะคือ
คุ้มค่า เห็นผลจริง
ค่ะเพราะฉะนั้น
ในการ
ใครอยากจะ ประหยัดนะคะอยากประหยัดเนี่ยใช้เนี่ยค่ะ
ครับ
RD RND ตัวนี้นะคะ
ครับ
ค่ะเนี่ยตัวนี้
อ่า
ใช้ประจำเลยแล้วก็ไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม
อ่า
เพราะว่ามันเป็นพวกอะมิโนโปรตีนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็น organic 100% ผ่านสารโลหะหนักตรวจคุณภาพสารว่ามีกรดอะมิโนกี่ชนิดอะไรทำนองเนี้ยตรวจผ่านมา
Organic 100% ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งแคดเมียมตะกั่วปรอท
ค่ะ
ที่ผู้บริโภค
น่ากลัว
เกรงว่าหรือเปล่า
ค่ะค่ะ
ส่งไปต่างประเทศจะมีการตีกลับหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ต้องกังวล
ค่ะ
หลังจากใช้ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมดินก็จะถูกปลดปล่อยธาตุอาหาร
ค่ะ
ยาต่างๆก็จะถูก
ล้าง
สลาย
ค่ะ
ไม่ให้ตกค้างที่ผลผลิตเพราะฉะนั้นมีผลต่อคุณภาพผลผลิตและ สินค้าที่ส่งไป ต่างประเทศ
ได้
ไม่
รับ
ครับ
ได้รับ แก็บ
GP
เออ
ผ่าน JP ได้อย่างสบาย
ค่ะค่ะผ่าน ผ่าน GAP ค่ะแก็บ
ไม่ต้องเกรงว่าผิวไม่สวยจะไปชุบยาไม่ต้องกลัวเพราะว่าผิวสวยสะอาดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสะอาดค่ะ
ใช่
นั่นแหละครับ
แปลงนี้นี่บอกเลยว่า
ครับ
ไม่มีเพี้ยเลยค่ะ
ครับ
ไม่มีเพี้ยเลย
เพียแป้ง
ไม่มีเพี้ย
ราดำต่าง
ค่ะลาดำเพี้ยแป้งนี่นับได้ไม่ถึง10 ลูก
ๆครับ
ค่ะมันก็จะปลิวมาจากธรรมชาติแต่ส่วนรวมแล้ว90%จะไม่มีพวกลาดำ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ไม่มีลาดำ
ไม่มีโรครากเน่าโคนเน่ามาทำให้ยืนตายเนาะ
ค่ะค่ะ
โรคฟิวซาเรียมหรือโรค อะไรแอนแทรคโนส
ค่ะค่ะ
sunburn อะไรต่างๆก็
พวกราสีชมพูอะไรพวกนี้ค่ะไม่มี
ไม่มีมา
ค่ะ
ทำลายทำให้ผลผลิตเสียหายหรือทำให้ต้นยืนตายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นความดีทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่พูดมาก็คือเราอยากให้ท่านเห็นว่ามีครูที่ปลดเกษียณแล้วมาทำทุเรียนและมีความเข้าใจกลายเป็นมืออาชีพและ
ค่ะ
มีประสบการณ์การใช้ RD251
ค่ะ
อย่างได้ผลจริง
ค่ะ ค่ะ
และมายืนยันในงานวิจัยของผมด้วยงานวิจัยของผมก็เข้าไปในประสบการณ์หรือว่ามืออาชีพ ของชาวสวนนะครับ จริงๆแล้วคนจันทบุรีก็เก่งชาวสวนเก่งอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ RD251 เข้าไปในระบบ ยิ่งเก่งไปใหญ่เลย
ช่วยเสริมช่วยเสริม
<laughs> ยิ่งทำให้เป็นมืออาชีพมั่นใจใหญ่เลยไม่ต้องกังวล
ค่ะ เราชอบตรงที่ว่าเป็น Organic เนี่ยค่ะ
ครับ
ชอบมากเลยชอบที่เป็น
ครับ
organic คือถ้าหากว่าเราไม่พ่นใบเฉยๆนะเราจะผสมกับน้ำ
ครับ
หนึ่งขวดนี่กับน้ำ1,000 ลิตรนี่
ครับ
ไอฉีดที่โคนเลยก็ได้ค่ะยิ่งดียิ่งดีเลยแล้วก็จุลินทรีย์
ครับ
ที่ดีนี่มันก็จะไปกินจุลินทรีย์ที่ไม่ดี
ครับ
มันก็จะทำให้รากเราฟูแล้วก็ เจริญงอกงามดูดซึมปุ๋ยได้ดีมากเลยค่ะอันนี้ส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ ก็ฟื้นเนาะ
ค่ะฟื้น
ทำให้ดินมีชีวิต
ค่ะค่ะ
ทำให้กิจกรรมระบบนิเวศกลับคืนมา
ค่ะค่ะค่ะ
อากาศก็ดีด้วยเนาะ
ค่ะอากาศก็สดชื่น
ครับ ครับเดี๋ยว
ค่ะ
มาถึงช่วงท้ายให้ ครูล่ำลาท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่าจะให้เชิญมาดูให้เห็นกับตาว่าอยู่ตรงไหนหรือว่ามีอะไรฝากให้ท่านผู้ชมคิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ฝาก ท่านที่สนใจคือที่ทำสวนทุเรียนนะคะนี่จากประสบการณ์ของครูที่เกษียณแล้วเนี่ย
ครับ
ใช้ไอ้ R&D เนี่ย R&D โปรตีนอะมิโนของท่าน
ครับ
Dr. Gon เนี่ยนะคะได้ผลดีจริงๆ
ครับ
ถ้าสนใจอยากจะดูสวนก็เชิญได้ที่หมู่บ้านทุ่งกลางบ้านถามว่าบ้านผอ.วิสิตสุมิตรเขาก็รู้แล้วว่าสวนอยู่ตรงไหนก็มาได้นะคะยินดีต้อนรับค่ะค่ะก็ขอฝากเรื่องอะมิโนโปรตีนอะมิโน R&D ตัวนี้ไว้ถ้าเราจะใช้นี่ประหยัดด้วยค่ะประหยัดมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ประหยัดปุ๋ยได้ครึ่งครึ่งเนาะ
ค่ะประหยัดปุ๋ยได้ครึ่งเลยค่ะ
แล้วก็สุขภาพเราก็
ค่ะสุขภาพเราก็ดีเราไม่ต้องไปยุ่งอยู่กับสารเคมี
ดีด้วย ครับ ครับ
เราก็ใช้ตัวนี้ค่ะ
บางที่ไปตรวจแล้วในเลือดมีสารเคมีตกค้างนะ
ใช่ใช่
ถ้าใช้เยอะ
ค่ะ
แต่นี่สารเคมีคงใช้ไม่บ่อยมั้งนะ
ไม่บ่อย
ไม่บ่อยค่ะ
ถ้าพบอะไรเงี้ยเราก็ใช้แต่ถ้าไม่พบเราก็ไม่ใช้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ใช่ใช่
ครับ โอเค
ถ้าไม่มีเพี้ยไม่มีอะไรนี่เราก็ฉีดตัวนี้บำรุงเลย
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเวลาตัดแต่งกิ่งนะ
อ่าอ่า
ครับ
ก็ใช้ตัวนี้ฉีดพ่นไป
ใช้ตัวนี้
ครับ
ฉีดพ่นกั
เออ
อ่า
กันเชื้อรา
นเชื้อรา
อ่า
อ่า
พ่นใส่ฟอกกี้อ่ะใส่ฟอกกี้พ่
ไม่ต้องกังวล ครับ
นตรงที่กิ่งเราแต่งแล้วก็พ่นปิ๊บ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 เนี่ยมันก็ไม่มีเน่าแล้วค่ะไม่มีตายไม่มีตายมันก็แตกออกมาเหมือนเดิม
ครับ
กิ่งมันก็สมบูรณ์เหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ
ค่ะอันนี้ก็
โอเคครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณครูทั้งสองท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับอย่างน้อยก็ทำให้ท่านผู้ชมได้ประโยชน์เพราะว่าท่านผู้ชมอาจจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าเพิ่งจบมา
<laughs>
กระโดดมาทำสวน
ค่ะ
จะทำอย่างไรดีก็มาเห็นคลิปนี้เข้า
ค่ะค่ะ ก็ศึกษา
ก็
ค่ะ
มีเขาเรียกว่ามีแนวความคิด
ค่ะ
แนวไอเดียว่าจะต้องมุ่งเน้นทางทำให้มันปลอดภัยต่อตัวเองและก็ต่อผู้บริโภค
ค่ะ
และที่สำคัญคือได้เยอะนะครับอย่างครูเนี่ยได้20ตันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
ก็รู้สึกว่าดีใจมาก
จัดว่า ได้เป็นก้อนเลยเนาะได้เป็นเนื้อเป็นหนังเนาะ
<laughs> ค่ะ
ถ้าราคาทุเรียนดีราคาแพง
ค่ะ
อย่างปีก่อนๆก็จะ
ใช่
มันก็จะได้
มีเงินเยอะมาก
ใช่
ก็จะได้เยอะได้
แต่
คาดว่าปีนี้น่าจะได้เพิ่มมากกว่าปีที่แล้วเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราจะต้องเตรียมต้นยังไงตั้งแต่ที่เราเก็บ
ครับ ครับ
เราเก็บผลแล้วเราบำรุงอะไรเราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวหลัก
ครับ ครับ ครับ
เป็นตัวหลักเลยตลอดเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่เปลืองด้วยแล้วก็
ครับ
ไม่มีมลพิษก็คือทำให้อากาศสดชื่นแล้วก็ไม่ เกี่ยวกับพวกไอโลหะหนักไม่มีเลยนะคะ
ครับ
ตัวนี้
สารตกค้าง
ดีมากสารตกค้างไม่มี
ในสระน้ำใช้
ได้ครับ
เทลงไปได้เลย
ได้เลยครับปรับสภาพน้ำครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็จุใจแล้วก็เต็มเปี่ยมสมบูรณ์มากนะครับในคลิปนี้นะครับก็ขอให้ท่านทั้งสองสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดีแล้วก็ร่ำรวย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้มากกว่า20 ตันในปีนี้
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
<laughs> ถ้าผลผลิตออกมาได้สัก
ค่ะ
30 เนาะ
30 ได้
ค่ะค่ะก็
คาดว่า
โอเค
ค่ะก็ขอบคุณท่านดรกร
ได้ปีนี้
ครับ
มากๆที่ได้แนะนำสูตรดีๆนี้ให้
ครับ ครับ
เราได้ใช้แล้วก็ทำให้ผลผลิตเราดีขึ้น
ครับ ครับ
มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ